รีวิว คูโบต้า สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันก่อนนะครับ ใบเกรดนะครับ สภาพดีนะครับ ยางหน้านะครับ ยางหลัง คันนี้สวยนะครับผม เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ เก็บรั่วเก็บซึมเก็บหลวมทุกตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยคันนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้มีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับผม ใช้กันยาวๆครับ ไม่ต้องห่วง เครื่องยีเกียร์ดีนะครับคันนี้ รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้ตัวรถใบดันแล้วก็เป็นผานบุกเบิกนะครับผม ขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ส่งฟรีนะครับ ไม่ไกลนี่ส่งฟรีสัก สองร้อย โลนี่ส่งฟรีให้ได้นะครับ หารถไปใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังครับ เครื่องดีเกียร์ดีท้ายดีไม่หอนเลยครับ แน่นๆเลย สนใจเข้ามาดูได้นะครับ อำเภอวังสามหมออุดรธานีโทร ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ